The Intelligence Podcast ในวันนี้จะชวนเล่าเกี่ยวกับปรากฏการณ์ Campus Protest หรือว่าการประท้วงที่สถาบันมหาวิทยาลัยต่างๆ ในสหรัฐอเมริกาค่ะ ตอนนี้รัฐบาลสหรัฐกำลังปวดหัวกลุ้มใจอยู่กับการประท้วงในสถาบันศึกษาชั้นนำหลายๆแห่ง ซึ่งมีต้นเหตุมาจากการเรียกร้อง 3 เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกเนี่ยผู้ประท้วงเขาต้องการเรียกร้องให้มีการปกป้องสิทธิ และคืนความปลอดภัยให้ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา รวมถึงเรียกร้องให้รัฐบาลสหรัฐเข้าไปมีส่วนร่วมในการยุติสงคราม และให้รัฐบาลอเมริกันหยุดสนับสนุนอิสราเอลค่ะ ก่อนหน้านี้การประท้วงในอเมริกาอาจจะเป็นเรื่องที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เพราะว่าอเมริกาถือว่าเป็นประเทศเสรี อนุญาตให้มีการประท้วงหรือการแสดงออกจุดยืนทางการเมืองได้ตามรัฐธรรมนูญ แต่การประท้วงในครั้งนี้ไม่เหมือนกับครั้งอื่นค่ะ เพราะว่าอาจจะไม่ใช่แค่การประท้วงเพื่อต่อต้านสงคราม หรือการคัดค้านนโยบายของรัฐบาลต่อสถานการณ์ในต่างประเทศเท่านั้น แต่อาจไปไกลได้ถึงการตั้งคำถามเกี่ยวกับเสรีภาพของชาวอเมริกันที่แท้จริง ว่าเขาจะชุมนุมประท้วงได้ไหม หรือมีเรื่องอะไรที่ประท้วงไม่ได้บ้าง พอดแคสต์ในตอนนี้จะชวนทำความเข้าใจปรากฏการณ์นี้ และวิเคราะห์กันว่าทำไมเรื่องนี้ถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาได้ค่ะ การชุมนุมประท้วงของนักศึกษาในสหรัฐอเมริการอบนี้เนี่ยก่อตัวแบบลงหลักปักฐานเมื่อกลางเมษายนปี 2567 ที่ผ่านมา โดยกลุ่มนักศึกษาเขาได้รวมตัวกันชูป้ายแล้วก็ร้องขอความปลอดภัยให้กับชาวปาเลสไตน์ที่เผชิญสงครามมาตั้งแต่ตุลาคมปี 2566 ค่ะ จริงๆแล้วการชุมนุมเพื่อเรียกร้องประเด็นนี้เนี่ยมีมาก่อนหน้านั้นแล้ว จุดมุ่งหมายหลักๆก็คือเขาอยากจะให้มหาวิทยาลัยออกมาแสดงจุดยืนทางการเมือง รวมถึงมีถ้อยแถลงไปสู่รัฐบาลประธานาธิบดีไบเดนให้ทบทวนนโยบายที่ดูเหมือนว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาจะเข้าข้างอิสราเอลและไม่ได้ให้ความสำคัญกับการปกป้องความอยู่รอดปลอดภัยของชาวปาเลสไตน์ค่ะ การประท้วงเนี่ยดูเป็นไปอย่างสันติ แต่ว่าจุดเปลี่ยนที่ทำให้เหตุการณ์นี้กลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจขึ้นมา เพราะเมื่อวันที่ 17 เมษายน ปี 2567 ผู้บริหารของมหาวิทยาลัยโคลัมเบียยูนิเวอร์ซิตี้ในนิวยอร์กซิตี้ได้รับเชิญไปที่รัฐสภาสหรัฐค่ะ เพื่อไปแสดงจุดยืนเกี่ยวกับแนวคิดการต่อต้านยิว เพราะที่ผ่านมามีกลุ่มนักศึกษาและองค์กรที่สนับสนุนชาวปาเลสไตน์เคลื่อนไหวอยู่ในมหาวิทยาลัยโคลัมเบียยูนิเวอร์ซิตี้อยู่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งผู้บริหารคนดังกล่าวนะคะ ก็ได้พูดประโยคนึง ซึ่งน่าจะเป็นหนึ่งในชนวนที่ทำให้ผู้ชุมนุมเนี่ยไม่พอใจ ก็คือออกมายืนยันว่ามหาวิทยาลัยไม่อนุญาตให้มีแนวคิดต่อต้านยิวเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่นั่นเองค่ะ หลังจากนั้น 1 วันนะคะ ก็คือในวันที่ 18 เมษายนก็มีข่าวว่าผู้บริหารของ Columbia University ได้เรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปควบคุมตัวผู้ประท้วงบางส่วนออกไปจากมหาวิทยาลัยค่ะ เหตุการณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปควบคุมสถานการณ์การชุมนุม ก็เลยกลายเป็นเหตุจุดประกายทำให้มีการชุมนุมประท้วง เพื่อปกป้องสิทธิชาวปาเลสไตน์ในมหาลัยอื่นๆ ตามขึ้นมาค่ะ ก็ดูเหมือนว่ากลุ่มผู้ประท้วงเนี่ยพอเขาถูกห้าม เขาก็ยิ่งต้องการรวมตัวกันเพื่อที่จะแสดงจุดยืนทางการเมืองออกมาค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วชาวอเมริกันเขามีค่านิยมแล้วก็ความเชื่อที่หนักแน่นมากๆว่า เขาควรจะมีสิทธิในการชุมนุมประท้วง และมีเสรีภาพในการแสดงออก ตามบทบัญญัติเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญของสหรัฐฉบับที่ 1 ที่เรียกว่า The First Amendment ค่ะ กฎหมายนี้นะคะก็บังคับใช้กันมาหลายร้อยปีแล้ว โดยสิทธิดังกล่าวเนี่ยก็จะอยู่ภายใต้การดูแลของเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งเขาก็ยังจำเป็นที่จะต้องควบคุมความสงบเรียบร้อย และทำให้มั่นใจได้ว่าจะไม่มีการก่อเหตุวุ่นวายหรือการก่อการร้าย โดยใช้โอกาสจากการรวมตัวของผู้ชุมนุมนั่นเองค่ะ จากการที่เราติดตามดูพัฒนาการปรากฏการณ์ครั้งนี้มานะคะ การประท้วงในมหาวิทยาลัยสหรัฐตอนนี้เนี่ยมีความน่าสนใจอยู่ 2 เรื่อง เรื่องแรกก็คือการชุมนุมครั้งนี้ขยายตัวขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ เหตุผลอาจจะเป็นเพราะว่า ผู้ชุมนุมเนี่ยมีเรื่องที่ต้องการเรียกร้องมากกว่าเรื่องสถานการณ์ในฉนวนกาซาค่ะ เราเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปควบคุมตัวผู้ประท้วงที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย ถือว่าเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้คนจำนวนมาก ไม่พอใจมาตรการของมหาวิทยาลัยและรัฐบาล ก็เลยหันไปร่วมชุมนุม หรือสนับสนุนการประท้วงเพิ่มเติมด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าชาวอเมริกันเนี่ยเขาจะรู้สึกไม่ดีเอามากๆ เวลาถูกจำกัดเสรีภาพในการแสดงออก หรือว่าถูกควบคุมนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่แล้วก็มหาวิทยาลัยเนี่ยเอาเรื่องแนวคิดเกลียดชังชาวยิว มาเป็นข้ออ้างในการบังคับให้ยุติการประท้วง และสถานการณ์ทั้งหมดนี้นะคะ ก็ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งคำถามเรื่องเสรีภาพในการแสดงจุดยืนทางการเมือง รวมทั้งมาตรการควบคุมผู้ชุมนุมของสหรัฐอเมริกาค่ะ ว่ามีความเหมาะสมไหม ทำเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าการประท้วงที่ผ่านมาค่อนข้างจะเป็นไปอย่างสงบเรียบร้อย แต่ทำไมต้องถึงกับส่งกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจมาควบคุมการชุมนุมครั้งนี้ด้วย ว่ากันว่าตอนนี้เนี่ยจับตัวผู้ชุมนุมไปแล้วมากกว่า 1,000 คนค่ะ และท้ายที่สุด การที่เจ้าหน้าที่เนี่ยส่งกำลังเข้าไปควบคุมตัวผู้ชุมนุม ก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์ Campus Protest หรือว่าการชุมนุมในลักษณะเดียวกันเกิดขึ้น และขยายตัวในหลาย ๆ พื้นที่ทั่วประเทศสหรัฐค่ะ ที่น่าสนใจก็คือการประท้วงจำนวนมากเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยชั้นนำที่มีชื่อเสียงทั่วประเทศ หรือที่เรียกว่ากลุ่มมหาวิทยาลัย IvyLeague ค่ะ จริง ๆ แล้วประเด็นเกี่ยวกับท่าทีหรือว่าบทบาทของมหาวิทยาลัยกลุ่ม IvyLeague เนี่ยก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน เพราะว่าแม้ว่า IvyLeague จะได้รับการยอมรับว่าเป็นเลิศด้านวิชาการ แต่ก็ยังไม่วายถูกตั้งข้อสังเกตค่ะว่ากำลังตกเป็นเครื่องมือทางการเมือง ถูกใช้ในการโฆษณาชวนเชื่อหลาย ๆ ประเด็น และนักการเมืองก็เริ่มวิจารณ์แล้วว่า มหาวิทยาลัยในกลุ่ม IvyLeague กลายเป็นแหล่งบ่มเพาะแนวคิดทางการเมืองที่จะสร้างความขัดแย้งในสังคมอเมริกันในระยะยาวด้วยค่ะ สรุปว่าปัจจัยแรกที่ทำให้การประท้วงนี้แตกต่างจากการชุมนุมเพื่อเรียกร้องสิทธิให้ชาวปาเลสไตน์ในพื้นที่อื่นๆ ก็คือเป็นการประท้วงที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัย และเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง รวมทั้งมีการส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปดำเนินการมาตรการควบคุมต่อผู้ชุมนุมค่ะ ก็เลยทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับเสรีภาพในการแสดงออกของชาวอเมริกัน โดยเฉพาะเมื่อเขาประท้วงกันเรื่องอิสราเอล เรื่องนี้นะคะทำให้เราไปหาข้อมูลมา แล้วก็ไปเจอมาว่าการประท้วงนี้เนี่ยมีใครอยู่เบื้องหลังกันบ้าง ก็จะพบว่าคนที่มารวมตัวกันในการประท้วงก็จะมีอยู่หลายกลุ่มด้วยกันค่ะ ทั้งคนที่สนับสนุนชาวปาเลสไตน์ คนที่ต่อต้านสงคราม กลุ่มชาวยิวที่ไม่เห็นด้วยกับการทำสงคราม และคนที่ต่อต้านการใช้อำนาจรัฐควบคุมเสรีภาพของประชาชนค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าประเด็นในการประท้วงตอนแรกเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในฉนวนกาซา แต่พอมันมีเรื่องของความไม่พอใจมาตรการของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ต่อการจัดการกลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามาปะปนด้วย ก็ทำให้เรื่องนี้บานปลายแล้วก็ขยายตัวเพิ่มมากขึ้นค่ะ ที่ผ่านมาอเมริกาก็มีดราม่าเกี่ยวกับเรื่องการปราบปรามผู้ชุมนุมประท้วงอยู่หลายๆครั้ง โดยเจ้าหน้าที่จะถูกวิจารณ์ว่าทำเกินกว่าเหตุ เพราะว่าก็มีภาพรวมถึงมีคลิปเป็นหลักฐานด้วยนะคะว่าตำรวจเนี่ยดำเนินการยังไงกับผู้ชุมนุม ก็เลยยิ่งทำให้คนไม่พอใจ และบางส่วนก็นึกย้อนไปถึงการประท้วงต่อต้านสงครามเวียดนามในอดีต ที่มีรายงานว่าผู้ประท้วงในสหรัฐถูกเจ้าหน้าที่ยิงจนเสียชีวิตค่ะ สำหรับอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้น่าจับตามองเป็นพิเศษ เพราะเราได้เห็นความพยายามของเหล่าผู้บริหารมหาวิทยาลัยที่จะแก้ไขปัญหานี้ค่ะ ซึ่งเขาจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญทั้งกับเรื่องความปลอดภัยของนักศึกษา และการให้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกด้วย เพราะในอเมริกาเนี่ยเขาให้ความสำคัญมากๆว่าสถาบันศึกษาจะต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัย และเป็นพื้นที่ freespeech ก็คือมีเสรีภาพในการแสดงออกนั่นเอง จากเหตุการณ์นี้เราจะได้เห็นผู้บริหารมหาวิทยาลัยค่อยๆออกมาแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นการปิดมหาวิทยาลัยในช่วงที่เหตุการณ์ตึงเครียดมากๆ รวมถึงมีการเจรจากับผู้ประท้วง แต่ล่าสุดค่ะ พอเริ่มมีการตัดสินใจใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็เลยทำให้สถานการณ์กลับมารุนแรง แล้วก็กลายเป็นเรื่องใหญ่อีกครั้งหนึ่ง เสรีภาพของชาวอเมริกันกำลังถูกคุกคาม หรือว่าถูกควบคุมด้วยเรื่องบางเรื่องหรือเปล่า ทำไมการชุมนุมครั้งนี้ที่ไม่มีความรุนแรง ถึงกับต้องใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปจัดการ อเมริกาเนี่ยเที่ยวไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่อง freespeech หรือว่าเสรีภาพในการแสดงออกในประเทศอื่นๆ แต่รัฐบาลอเมริกันก็กลับเป็นผู้ก่อความรุนแรงกับประชาชนของตัวเอง เรื่องนี้เนี่ยไปถึงหูขององค์กรสหประชาชาติด้านสิทธิมนุษยชน รวมถึงเลขาธิการสหประชาชาติที่ได้ออกมาเตือนในภาพรวมนะคะว่าเขาค่อนข้างห่วงกังวลกับสถานการณ์ในตอนนี้ แล้วก็ออกมาย้ำว่ามหาวิทยาลัยควรจะเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ค่ะ ปรากฏการณ์ Campus Protest ในสหรัฐเนี่ยได้จุดประกายการประท้วงในต่างประเทศให้กลับมาเป็นกระแสอีกครั้งด้วยนะคะ อย่างเช่นในแคนาดา ฝรั่งเศส อิตาลี สหราชอาณาจักร และออสเตรเลียค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ การประท้วงนี้จะไปจบที่ตรงไหน เรากำลังกังวลว่าความรุนแรงที่เริ่มเกิดขึ้นในการประท้วง รวมถึงมีการรายงานว่าผู้ประท้วงเนี่ยเข้าไปยึดอาคารในมหาวิทยาลัยบางแห่ง ถ้าไม่รีบคลี่คลายโดยเร็ว ก็อาจจะกลายเป็นเหตุการณ์แบบการบุกยึดอาคารรัฐสภาสหรัฐเมื่อหลายปีก่อน ที่ท้ายที่สุดแล้ว เรื่องนี้จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนทางสังคมและการเมืองของชาวอเมริกัน เหตุการณ์นี้อาจจะเป็นหนึ่งในประเด็นที่ทำให้สังคมอเมริกันแตกแยกเพิ่มมากขึ้น แต่เราก็ยังหวังว่ามหาวิทยาลัยต่างๆ จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้เอง และสามารถดำเนินการได้รวดเร็ว โดยไม่ต้องส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือว่าระดับกองกำลังป้องกันมาตุภูมิ เข้าไปควบคุมผู้ประท้วงค่ะ ซึ่งถ้าสหรัฐอเมริกาตัดสินใจทำอย่างนั้น ก็อาจจะทำให้ปรากฏการณ์นี้กลายเป็นเรื่องใหญ่มากกว่าปัจจุบัน สรุปว่าปรากฏการณ์ Campus Protest หรือว่าการประท้วงในสถาบันมหาวิทยาลัยต่างๆที่สหรัฐอเมริกา เรื่องฉนวนกาซาขยายตัวได้มากขึ้นในตอนนี้ เพราะไปเชื่อมโยงกับความคับข้องใจเรื่องเสรีภาพในการแสดงออกของชาวอเมริกันค่ะ รวมถึงความกังวลเกี่ยวกับเรื่องแนวคิดต่อต้านยิวด้วย ซึ่งแนวคิดนี้เป็นประเด็นอ่อนไหวในสหรัฐ เพราะว่ามีหลายคนเชื่อว่าแนวคิดต่อต้านชาวยิวไม่ใช่แค่อคติที่เกิดขึ้นในสังคม แต่เป็นทฤษฎีสมคบคิดที่ค่อนข้างอันตราย และมีแนวโน้มจะทำให้เกิดอาชญากรรม รวมทั้งความรุนแรงมากขึ้นในสหรัฐค่ะ เหตุการณ์นี้อาจจะกลายเป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อน ให้เกิดการชุมนุมประท้วงในประเทศอื่นๆ เพื่อเรียกร้องให้ทุกฝ่ายยุติสถานการณ์ความรุนแรงและสงครามในฉนวนกาซาโดยเร็ว แต่จะมีอิทธิพลมากขนาดที่ทำให้รัฐบาลสหรัฐยอมก้าวเข้าไปเปลี่ยนใจอิสราเอลในเรื่องนี้ได้หรือไม่ ก็น่าติดตามต่อไปนะคะ เพราะถ้าสหรัฐอเมริกาไม่ทำอะไรเลย อาจจะกลายเป็นผลเสียต่อความนิยมทางการเมือง เท่ากับว่าปรากฏการณ์ Campus Protest กำลังเป็นความท้าทายของรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ทั้งในการดำเนินนโยบายต่างประเทศ และการดูแลสถานการณ์ความมั่นคงภายในประเทศตัวเอง ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งครั้งสำคัญค่ะ The Intelligence Podcast ก็ขอนำเสนอปรากฏการณ์ Campus Protest เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ หากคุณผู้ฟังมีประเด็นที่อยากจะแชร์เกี่ยวกับเสรีภาพในการแสดงออกในสหรัฐอเมริกา ก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ